เรื่องหลักเลยก็ได้เรียนกับท่านอธิบดีกับท่านรองอธิบดีเคยหารือกันมาก่อนแล้วนะคะ เรื่องหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการขยายขอบเขตของการตรวจสอบ เพราะว่า ชื่อกรมอาจจะเป็นกรมตรวจบัญชีสหกรณ์แต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยเรามีหน้าที่ที่จะดูแลความเสี่ยงทุกๆด้านของสหกรณ์เพื่อประโยชน์ของสมาชิกนะคะ ฉะนั้นนอกเหนือจากเรื่องการตรวจสอบทางบัญชีแล้ว ก็อยากจะให้ดูในมิติอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงจากการดำเนินงาน ความเสี่ยงด้าน IT เทคโนโลยีที่ใช้ ซึ่งการตรวจสอบเหล่านี้ก็จำเป็นจะต้องมีเครื่องมือ แล้วก็มีตัวบุคลากรที่มีความรู้เพียงพอเข้าไปตรวจสอบ ซึ่งวันนี้ก็ได้บอกกับทางผู้บริหารกระทรวงเกษตรอีกครั้งนะคะ ทางกรมตรวจบัญชีสหกรณ์อีกครั้งว่าอยากจะให้เน้นตรงนี้แล้วก็ยกระดับสหกรณ์ไทยเนี่ยให้มีความเข้มแข็งทางด้านบัญชีแล้วก็ด้านอื่นๆด้วยเพื่อลดความเสี่ยงสำหรับสมาชิกค่ะ